เช้าวันนี้ก็ เป็นวันที่ห้าของการสมาทานธุดงค์ อันเป็นแนวทางการปฏิบัติเพื่อขัดเกลา จิตใจ ให้สงบ ระงับและก็สะอาดบริสุทธิ์ไปในที่สุด ซึ่งการประพฤติวัตร ในข้อธุดงค์นั้น ถึงแม้ว่าไม่ได้ สมาทาน คือหมายถึงว่าไม่ได้ปฏิบัติครบทั้งสิบสามข้อ ถึงแม้ว่าจะ ถือข้อใดข้อหนึ่ง ก็ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติ ธุดงค์ ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้เคยแนะนำไว้แล้วว่าการปฏิบัติธุดงค์นั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้อง เดินเข้าป่าเสมอไป จะอยู่ที่ไหนก็ได้ในการ ปฏิบัติ ซึ่งมีข้อจำกัดในการ ใช้ผ้าเป็นต้น หรือการบริโภคอาหารเป็นต้น เป็นการมัธยัสถ์ปฏิบัติ เพื่อความเป็นคนมักน้อยสันโดษ ซึ่งการฝึกฝนอารมณ์เช่นนี้ แม้แต่ในที่อยู่ในที่อาศัย ก็อาจจะไม่สบาย ไม่สะดวกในความเป็นอยู่ ห้องน้ำไกลบ้าง ก็มี สุนัข เข้าไปฉี่ที่กลดบ้าง เหลือบยุงกัด เป็นแผลผื่นแดง เป็นต้น บางคนบอกว่ามดนี่ ไม่น่าโหดร้ายเลย เจาะผ้ากดเข้าไปได้เลยแม่ เหลือเกินเลย ก็ อาการต่างๆที่ได้ประสบอย่างนี้ก็ ต้องให้กำลังใจกันว่า เป็นข้อทดสอบ เป็นข้อทดสอบ ที่เราจะต้องรู้เท่าทัน แล้วก็ไม่แพ้ ในข้อสอบทั้งหลายที่เราจะต้องฝึกปฏิบัติให้ผ่านพ้นไปให้ได้ ด้วยความอดทน อดกลั้น สิ่งที่เป็นยั่วยวนต่ออารมณ์ต่างๆ จะเป็นอาการกิริยาของบุคคลทั้งหลายที่อยู่ใกล้ชิดก็ดี ที่เราจะเข้าสังคมในการระหว่างทานอาหารก็ดี ในระหว่างที่ปฏิบัติธรรมอยู่ดีก็ดี มันมีข้อจำกัดที่ท่านสอนไว้คือเราต้องดูกิริยาแต่ตัวเอง ไม่ควรดูบุคคลอื่น อันนี้ก็เป็นข้อที่เราจะต้องรักษาอารมณ์ อยู่ อยู่ทุกขณะจิต อย่างไรก็ตาม ข้อสอบในความเป็นอยู่นั้น ท่านก็ได้แนะนำแล้วว่าเราจะต้องสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน สวดอิติปิโส สวดเมตตัญจะแผ่เมตตาให้ทวยเทพทั้งหลาย มีลุกขเทวดาเป็นต้น วิรูปักเขแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย นี่เราก็ต้องมีหลักปฏิบัติในการก่อนเข้านอนก็ต้องสวดมนต์ ไหว้พระ ตามหลักปฏิบัติ เวลา ที่เราจะเข้าป่านี่หลวงพ่อท่านก็สอนให้พระ ต้องปฏิบัติตามนั้น ทีนี้เมื่อวาน ได้เล่าว่า พระ เถระ ในสมัยพุทธเจ้านั้นที่ได้รับการยกย่อง ว่าเป็นผู้เลิศในนำมาซึ่งความเลื่อมใสคือท่านปฏิบัติอยู่ในธุดงค์นี่เองล่ะ จึงทำให้ มีความเลื่อมใสโดยรอบคือหมายถึงว่าบุคคล ทั่วไป พระอุปเสนะนี้แม้แต่ท่านจะทำผิดพลาดในเบื้องต้นระหว่างที่บวชในพรรษาแรก ท่านก็ได้ เป็นอุปัชฌายะบวชให้แก่ บุคคลท่านหนึ่ง แล้วก็มาเป็นลูกศิษย์ ภายหลังเมื่อพระพุทธเจ้าทรงตำหนิและตั้งเป็นต้นบัญญัติแล้ว ท่านก็รู้สึกตัวก็ได้มาเร่งรัดความเพียร จนเป็น บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุด ต่อมาเมื่อท่านมีพรรษาครบสิบพรรษา ตามพระบรมพุทธานุญาตแล้ว ได้เป็นอุปัชฌาย์ จึงได้ทำการอุปสมบทกุลบุตร ถึงห้าร้อยรูป ทั้งนี้เพราะท่านเป็นบุตร ของตระกูลใหญ่ ในหมู่บ้าน เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปอยู่แล้ว และเพราะท่านมีความสามารถแสดงธรรม เป็นที่นำมาซึ่งการปฏิบัติธุดงควัตรสิบสามข้อนั้น สุดแต่รูปใดจะมีศรัทธามีความสามารถและมีความถนัดในข้อใด สภาสมาทานได้มากน้อยเพียงใดก็สุดแล้วแต่จะศรัทธา สมัยหนึ่งพระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ที่ พระเชตวันมหาวิหารอารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ในเขตของพระนครสาวัตถี และท่านได้พา สัทธิวิหาริกคือลูกศิษย์ของท่าน จำนวนห้าร้อยรูปนั้นเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมแล้ว เมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสปฏิสันถานและตรัสถาม ลูกศิษย์ของท่านว่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุใดพวกเธอจึงสมาทานธุดงค์กันทั่วทุกรูป พระภิกษุพระภิกษุเหล่านั้นได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ทั้งหลาย สมาทานธุดงควัตร ก็ด้วยความเคารพและศรัทธาในพระอุปัชฌาย์พระเจ้าข้า พระพุทธองค์เมื่อได้ทรงสดับ จึงทรงประทานอนุโมทนาว่า ดูก่อนอุปเสนะดีแล้วละดีแล้วละนะ ที่ท่านตรัสสรรเสริญ ในความเป็นอุปัชฌาย์ของพระอุปเสนอุปเสนะ ฉะนั้น ความหวังความตั้งใจ ของพระอุปเสนะนั้น เมื่อได้คำตรัสสรรเสริญ จากพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านก็ได้บรรลุวัตถุประสงค์ดังที่ตั้งใจไว้แต่ต้น ท่านจึงได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดา ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้นำมาซึ่งความเลื่อมใสของหมู่ชนทุกชั้น ท่านดำรงอายุสังขารช่วยกิจกิจการพระศาสนา สมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน สมัยต่อมา เมื่อเกิดการทะเลาะกันขึ้นในกรุงโกสัมพี พระภิกษุสงฆ์แตกแยกเป็นสองฝ่าย ภิกษุรูปหนึ่งผู้ประสงค์จะหลีกเลี่ยงการทะเลาะนั้นได้ถามพระเถระว่า บัดนี้เกิดการทะเลาะกันขึ้นแล้ว พระสงฆ์แตกแยกเป็นสองฝ่าย กระผมจะพึงปฏิบัติอย่างไรหนอ ดังนั้นเมื่อจะกล่าวถึงข้อปฏิบัติแก่ภิกษุรูปนั้น ตั้งต้นแต่การอยู่อย่างสงบจึงกล่าวคาถาเหล่านี้ว่า ภิกษุควรซ่องเสพเสนาสนะอันสงัด ปราศจากเสียงอื้ออึงเป็นที่อยู่อาศัยแห่งสัตว์ร้าย เพราะการหลีกออกเล้นเป็นเหตุภิกษุควรเก็บผ้ามาจากกองหยักเยื่อจากป่าช้า จากตรอกน้อยตรอกใหญ่แล้วทำเป็นผ้านุ่งผ้าห่ม การห่มจีวรอันเศร้าหมองการทำจิตควรทำจิตให้ต่ำคุ้มครองทวาร สำรวมอินทรีย์ดีสำรวมดีแล้วจึงเที่ยวไปบิณฑบาตตามลำดับตรอก คือตามลำดับสกุลควรยินดีด้วยของของตน แม้จะเป็นของเศร้าหมองไม่ควรปรารถนารสอาหารอย่างอื่นมากนัก เพราะใจของคนผู้ติดในรสอาหารย่อมไม่ยินดีในฌาน ควรเป็นผู้มีความปรารถนาน้อยสันโดษ ซ่อชอบสงบเป็นมุนี ไม่คลุกคลีด้วยพวกคฤหัสถ์และพวกบรรพชิต ภิกษุผู้ฉลาดควรทำตนให้เหมือนคนบ้าคนใบ้ไม่ควรพูดมากในท่ามกลางสงฆ์ ไม่ควรติเตียนนินทาด่าว่าใครๆ ควรละเว้นการกระทบกระทั่งกัน เป็นผู้สำรวมในพระปาติโมกข์รู้จักประมาณในการบริโภค รู้จักกำหนดการเกิดดับแห่งจิตพึงทำนิมิตให้เกิดขึ้นแล้วเจริญเจริญสมณะ สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานตามกาลอันสมควรอยู่เนืองๆ ควรผูกใจไว้ว่าหากยังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็ไม่ควรวางใจละเลยความเพียร ภิกษุผู้ปรารถนาความบริสุทธิ์เมื่อเป็นอยู่อย่างนี้นี้ย่อมจะบรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน ในมิลินทปัญหา ท่านพระนาคเสนได้ยกเอาคำพูดของท่านพระอุปเสนะ มาอ้างประกอบอธิบาย การเพื่อแก้ปัญหาของพระเจ้ามิลิน ในหลายแห่ง แม้แต่ในคัมภีร์อุทาน ก็ยังได้เล่าไว้ว่า ครั้งหนึ่ง ท่านหลีกเล้นอยู่ตามสมณวิสัยได้มีความปริวิตกขึ้นว่า เป็นลาภของเรา เราได้ดีแล้วคือได้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดา และได้ออกบวชในพระธรรมวินัยที่พระบรมศาสดาพระองค์นั้นได้ตรัสไว้ดีแล้ว อีกทั้งเพื่อพรหมจารีของเรา ก็มีศีลมีกัลยาณธรรม เรามีจิตตั้งมั่นเป็นพระอรหันต์สิ้นอาสวะกิเลส มีอานุภาพ ชีวิตของเราได้ดีแล้วถึงตายก็ตายดี พระเถระได้มนสิการคือนึกถึงคุณพระรัตนตรัย ในวันหนึ่งท่านกลับมาจากบิณฑบาตภายหลัง เมื่อได้ฉันอาหารแล้ว และเมื่อพวกศิษย์ ได้ไปสู่ที่พัก กลางวันของตนแล้ว ท่านจึงได้ถือเอาน้ำจากหม้อน้ำล้างเท้าแล้ว ลูบตัวให้เย็น ลากท่อนหนังแล้วนั่งพักผ่อนกลางวันนึกถึงคุณความดีของตน ที่พวกศิษย์ของท่านหลายร้อยหลายพันรูปช่วยกันบำรุงท่านไม่ขาดสาย ท่านส่งจิตระลึกถึงพระคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อันดับแรกคุณความดีของศิษย์เรายังมีประมาณถึงเพียงนี้ พระคุณของพระศาสดาของเราจะเป็นเช่นไรหนอ พวกสาวกเหล่านั้นหลายพันโกฏพากันบำรุงท่านตามสมควรแก่พลังญาณ ท่านได้ระลึกถึงพระคุณของพระศาสดาอันเหมาะสมแก่ภาวะที่ปรากฏแจ่มแจ้ง โดยนัยยะมีอาทิว่า พระศาสดาของเราทรงมีศีลอย่างนี้มีธรรมะอย่างนี้มีปัญญาอย่างนี้ มีวิมุตติอย่างนี้และโดยนัยยะมีอาทิว่าแม้เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ แต่นั้นจึงระลึกถึงคุณของพระธรรมโดยนัยยะมีอาทิว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระเจ้าตรัสดีแล้ว และคุณของพระอริยสงฆ์โดยนัยยะมีอาทิว่าพระสงฆ์ก็เป็นผู้ปฏิบัติ ดีแล้ว เมื่อคุณของพระรัตนตรัยปรากฏแจ่มแจ้งด้วยอาการอย่างนี้ พระมหาเถระจึงมีจิตใจชื่นชมเบิกบาน นั่งเสวยปิติและโสมนัสอันโอฬารมีอาการเป็นอเนก พระศาสดาได้ประทับนั่งอยู่ในพระคันธกุฎีนั้นแล ทรงทราบเรื่องนั้นด้วยพระสัพพัญญุตญาณ จึงทรงเปล่งอุทานนี้อันประกาศความเป็นผู้คงที่ของท่าน ทั้งในชีวิต และการมรณะ ชีวิตย่อมไม่ทำให้ผู้ใดเดือดร้อน ผู้นั้นย่อมไม่เศร้าโศกในที่สุดแห่งการมรณะ ถ้าว่าผู้นั้นมีบทอันเห็นแล้วไซเป็นนักปราชญ์ ย่อมไม่เศร้าโศกในท่ามกลางแห่งสัตว์ผู้มีความโศก ภิกษุผู้มีภวตัณหาอันตัดขาดแล้ว มีจิตสงบมีชาติสงสารสิ้นแล้วย่อมไม่มีภพใหม่ นี่เป็นคำของพระพุทธเจ้าที่ตรัสสรรเสริญพระอุปเสนะ ซึ่งเป็นธรรมะเป็นหัวข้อที่ท่านตัดเอาไว้ ต่อมาในบั้นปลายของพระเถระ ก็มีชีวิต อันที่บุคคลภายหลัง ก็จะได้นำเป็นตัวอย่างว่า แม้แต่เป็นพระอรหันต์ท่านก็ยังต้องมีภัย เกิดขึ้นทำให้ท่านถึงกับชีวิตคือท่านถูกงูกัด สมัยหนึ่งท่านพระอุปเสนะเถระ พักอยู่ณป่าสีตะวันใกล้เงื้อมสัปปะโส ทิกะ คงจะเป็นภูเขาลูกหนึ่งซึ่งอยู่ ในเขตเมืองราชคฤห์ กับพระธรรมเสนาสารีบุตรผู้เป็นพี่ชายณวันหนึ่งท่านฉันภัตตาหารแล้ว จึงนั่งเย็บจีวรอยู่ที่ร่มเงาแห่งถ้ำ งูตัวหนึ่งได้ตกลงมาถูกและกัดท่าน พิษของงูได้แล่นเข้าไปในร่างกายของท่าน ท่านจึงเรียกภิกษุทั้งหลายมาให้ช่วยยกท่านออกจากถ้ำ ก่อนที่จะถึง มรณภาพ พระสารีบุตรเมื่อได้เห็น น้องชายเช่นนั้นจึงได้กล่าวว่า เราไม่เห็นร่างกายของท่านอุปเสนะเป็นอย่างอื่น และอินทรีย์ หมายถึงอวัยวะส่วนอื่นก็ไม่แปรปรวน ท่านคงจะกล่าวเหมือนกับให้สติหรือยังไงนะ ฟังต่อไปว่า ท่านอุปเสนะกล่าวตอบพระพี่ชายว่า ผู้ใดตรึกว่าเราเป็นชักสักจักสุ จักสุเป็นเรา หมายถึงว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย โดยย่อนะ ว่าเป็นของเรากายเป็นอย่างอื่น ความแปรปรวนแห่งอินทรีย์หมายถึงอวัยวะ ตา รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็พึงมีอยู่แก่ผู้นั้น เพราะถอนอนุสัยได้ถอนความยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราได้เด็ดขาด นี่ท่านได้กล่าวอย่างนั้น หมายถึงว่าพระสารีบุตร คงจะได้พูดกับพระอุปเสนะว่า แม้อินทรีย์ร่างไม่เห็นว่าร่างกายเป็นอย่างอื่นและอินทรีย์ หมายถึงว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่แปรปรวน หมายถึงว่า พระสารีบุตรพูดอย่างนี้พระอุปเสนะตอบว่าผู้ใดตรึกว่าเราเป็นจักษุ หมายถึงว่าคิดว่าตาเป็นของเราเป็นเป็นเราเป็นของเรา กายเป็นอย่างอื่นนี่ก็เป็นศัพท์ที่แปลจากบาลีก็ยากที่จะเข้าใจเหมือนกันก็คงจะสรุปตามสำนวนของหลวงพ่อง่ายๆว่า ท่านคงจะ ถอนจากความคิดเห็น ถอนจากอนุสัยในการยึดถือว่าร่างกายนี้เป็นของเราเป็นเราเป็นของเราได้เด็ดขาดนะ เมื่อท่านได้กล่าวโต้ตอบกับพระสารีบุตรผู้เป็นพี่พระพี่ชายเช่นนี้แล้ว เมื่อภิกษุทั้งหลายได้ช่วยกันยกท่านออกไปจากข้างนอก ร่างกายของท่านก็ได้กระจัดกระจายเลี่ยรายไปดุจกองแกลบถูกลมพัดกระจัดกระจายไปกระฉะนั้น นี่เป็นงูพิษที่มีความร้ายแรงมาก เมื่อชีวิตนี่มาท่านได้กล่าวท่านว่า เมื่อชีวิตของเราในภพสุดท้ายเป็นไปอยู่ เราถอนภพขึ้นได้แล้วทั้งหมดชนะมาร ชนะมารพร้อมทางภาณะแล้วทรงไว้ซึ่งร่างกายอันในที่สุดไว้ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทายานวิโมกข์แปดและอภิญญาหก เราได้ทำให้แจ้งชัดแล้วคำสอนพระเจ้าเราได้ทำเสร็จแล้วฉะนี้แหละ นี่ก็เป็นการกล่าวคำสุดท้ายว่า ท่านได้ประกาศคุณธรรม ความดีของท่านว่า ถึงแม้ในบั้นปลายในชีวิต ท่านต้องได้มรณภาพเพราะงู พิษได้กัดท่านจนร่างกายของท่านนี้ ไม่เกรียมกระจัดกระจายไปหมด ท่านก็ยังได้ประกาศถึงความเป็นพระอรหันต์ของท่าน ว่าท่านได้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ได้ทำกิจในพระพุทธศาสนาให้ได้ทำคำสอนของพระเจ้า ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้ว ฉะนั้น พวกเราทั้งหลาย ได้ฟังประวัติความเป็นมา ของพระ เถระผู้มีความสำคัญ องค์นี้แล้ว คงจะได้เป็นข้อคิด ในชีวิตว่า ในเบื้องต้นแม้แต่ปฏิบัติความดี ด้วยความหวังดีท่านก็ยังได้ถูกพระพุทธเจ้าตำหนิ ว่าไม่ควรตั้งตนเป็นอุปัชฌาย์ ท่านก็ยังมีความพยายามปฏิบัติจนพ้นทุกข์ แต่ความหวังของท่านอยากจะได้คำสรรเสริญจากพระศาสดาท่านก็จะตั้งความหวังอยู่ จนกระทั่งท่านได้อุปสมบทให้แก่ กุลบุตรทั้งหลายถึงห้าร้อยองค์ ซึ่ง ทั้งอาจารย์และลูกศิษย์ ก็ปฏิบัติธุดงควัตรทั้งสิบสามข้อ คือดูแล้ว ทั้งอาจารย์และลูกศิษย์นี่ปฏิบัติอยู่ในมารยาท อันงดงามเป็นที่เลื่อมใสแก่ผู้เห็นผู้ได้เห็นทั้งหลาย พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงยกย่องเป็นเอตทัคคะ ด้วยเหตุด้วยผล และก็สมความปรารถนาที่ท่านได้ปรารถนามาตั้งแต่สมัย พระปทุมมุตตะ เมื่อได้เห็นพระพุทธองค์ได้ทรงตั้ง ตำแหน่งให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งท่านก็ได้ปรารถนาความสำเร็จของท่านก็ได้สำเร็จมา จนถึง การเวลาท่านได้ถูกงูกัดปรินิพพานไป ก็เป็นอันว่าการบรรยายเรื่องราวของพระเถระรูปนี้ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติ อยู่ในธุดงควัตร ทั้งศิษย์และอาจารย์ ได้นำมาซึ่งความเลื่อมใสความ ความเคารพนับถือแก่ผู้ได้เห็นทั้งหลาย เรื่องของการปฏิบัติเช่นนี้ โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรา ท่านก็ได้เล่าเอาไว้แล้ว เช่นกันว่าสมัยที่ท่าน ยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านก็ได้ไปฝึกธุดงค์กับ หลวงปู่ปานพร้อมด้วยกับเพื่อนของท่านที่อยู่ในป่า จำนวนสองรูป รวมกันเป็นสามรูป เวลาธุดงค์ไปนั้นท่านก็จะได้ให้ข้อปฏิบัติ ให้ คาถาในการ ปักกฎเป็นต้น ให้คาถาในการสวดมนต์ภาวนาในขณะที่อยู่ ทีนี้ก็อยากจะเสริมสักนิดหนึ่งว่า ในสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่ที่วัดท่าซุง สมัยก่อนโน้นหลวงพ่อ หรือว่าพระภิกษุทั้งหลายที่อยู่ในวัด อย่างที่ได้เคยได้เล่าไปเมื่อวันก่อนแล้วว่า เรามีอันตรายจากภัยของผู้ประสงค์ ร้าย ต้องการที่จะ ทำ คุณไสยด้วยเวทมนต์คาถาอะไร ท่านถึงได้ทำพิธีเป่ายันเกาะเพชร ซึ่ง ท่านถึงกับพูดว่าพวกคุณ ที่อาศัยอยู่ในวัดนี้ ถ้า พระเทวดาไม่ช่วยพวกคุณก็ตายไปนานแล้ว แม้กระทั่งเหตุการณ์ รุนแรงยิ่งขึ้น มีการส่งคน ส่งพระ ส่งแม่ชี เข้ามาปะปนอยู่ในวัด ซึ่งส่วนมากพระที่อยู่เวร ที่คอยดูแลท่านให้ความปลอดภัยกับท่านในขณะนั้น โดยมากท่านก็จะบอกล่วงหน้า ว่า อีกหน่อยก็จะมีคนรูปร่างเช่นนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้ ท่านก็จะบอกไว้ก่อน พวกเราก็รู้อยู่แล้วว่า ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านก็มีญาณอย่างรู้มีพระมีเทวดาคอยบอกท่าน ฉะนั้น ภัยอันตรายต่างๆที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านได้ นำพามาให้ เหล่าคณะศิษย์ หรือวัดท่าซุง ได้อยู่รอดปลอดภัยมานั้น ถ้าไม่ได้กำลังของพุทธภูมิ ไม่ได้กำลังของ อภิญญา สมาบัติก็ยากที่จะได้ผ่านพ้นอุปสรรคอันตรายเหล่านี้ได้ ก็มีอยู่คราวหนึ่ง ท่าน รู้ว่า จะมีอันตราย จะมีผู้ที่หวังร้าย สั่งใส่ของที่เป็น มีพิษปะปนในอาหาร ท่านก็เลย บอกพระในวัดว่า สมเด็จพุทธกัสสปได้ทรงมาประทาน พระคาถาให้บทนี้ คุณ ควรใช้ เสกอาหารก่อนฉันทุกครั้ง พวกเราก็ ต่างก็ซาบซึ้ง ที่ครูบาอาจารย์มีความเป็นห่วง ก็จึงได้ ใช้คาถา ไว้เสกอาหารทุกครั้งที่ฉัน คือพุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ ศัตรูทั้งหลายจงวินาศสันติ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจโรคภัยทั้งหลายจงวินาศสันติ นี่เป็นคาถาที่สมเด็จพระกัสสปได้ทรงประทาน ผ่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้พระ ได้ใช้เสกอาหารทุกครั้งในเวลาฉันอาหาร แม้แต่บางครั้ง ในเวลาที่ คับขันอีกเช่นกัน ก็มีอยู่วันหนึ่ง ปกตินี่พวกเราส่วนใหญ่ ก็จะต้อง พกวัตถุมงคลคือบางคนก็มีพยัญเกาะพัดเพชรบางคนก็มีพยัญ ธงแดงมหาพิชัยสงครามแต่มีอยู่คราวหนึ่งอยู่ดีๆวันนั้นหลวงพ่อก็สั่ง พระที่ติดตามบอกให้พระทุกองค์ในวัดนี่ให้ ให้เอาผ้ายันธงแดงไปติดในห้องเลยในห้องของแต่ละองค์เลย นั่นก็หมายความว่า วัดท่าซุงนี้ กว่าจะรอดปลอดภัยมาได้ ก็โดยความยากลำบาก เรามีภัยทั้งที่เห็นตัวและไม่เห็นตัว ในสมัยนั้น แม้แต่ว่าในบางครั้ง
พยายาม
ก็มีอยู่คราวหนึ่ง
ปูได้เลยไม่ต้องปูแล้ว
ที่สมัยที่หลวงพ่อยังพักอยู่ที่ตึกกลางน้ำนั้นก็มีคนเข้าไป
นั่งเลยไม่ต้องปูแล้ว
เผาหุ่นนะทำทำพิธีไสยศาสตร์เพื่อจะทำร้ายท่าน ดังนั้น การที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราได้นำพาวัดท่าซุงและหมู่คณะศิษย์ให้รอดปลอดภัยมานั้น ก็ด้วยพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ โดยเฉพาะการเป่ายันกอบเพชรก็ดี หรือวัตถุมงคลต่างๆก็ดีที่ไว้ป้องกันอันตรายนั้น ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ได้ว่าผู้ใดเขาจะ ปรารถนา เช่นนั้นอีกหรือไม่เราก็ควรจะได้ รักษาเนื้อรักษาตัวไว้ โดยอำนาจของคุณพระรัตนตรัยเพื่อให้เราได้ปลอดภัยในการปฏิบัติความดี สำหรับในเวลานี้ก็ใกล้เวลา ที่จะเจริญกรรมฐานข้อขออาราธนา พระภิกษุกลุ่มที่หนึ่งจุดธูปเทียน ที่โต๊ะหมู่บูชาได้นะครับ สำหรับในตอนท้ายโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่มีอยู่ในหนังสือนั้น ก็ที่จะได้อัญเชิญมาในตอนเช้าสุดท้ายในเวลานี้ท่านบอกว่า จงจำไว้ว่าการเจริญพระกรรมฐานน่ะ เรามุ่งหมายอย่างเดียวคือความเป็นพระอริยเจ้า เทพต่างๆที่เห็นอารมณ์ต่างๆที่ฝันอาการต่างๆที่เกิดมามันจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันเถอะ เรามองของเราไว้ว่าจิตของเราเวลานี้นะเราลืมความตายหรือเปล่า มีความประมาทในชีวิตไหม มีความเคารพในพระรัตนตรัยแน่นอนหรือเปล่ามีศีลห้าบริสุทธิ์ไหมมีอารมณ์รักพระนิพพานหรือเปล่า เอาจิตจับมันไว้แค่นี้ ถ้าเจริญกันจริงๆเขาเอาแค่นี้พอ ไอ้เรื่องอารมณ์ต่างๆที่มันผ่านเข้ามานี่อย่าไปยุ่งมันนัก ถ้าเอาจิตไปยุ่งกับอาการต่างๆทางร่างกายบ้างอาการต่างๆทำมา นำมาทั้งทางด้านจิตใจบ้างก็ถือว่าเป็นการถือมงคลตื่นข่าวยังไม่ได้อะไรเลยสักนิดหนึ่งในพุทธศาสนา